ครับให้ทุกท่านรับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ก็กดติดตามดูแนวพาเพลินไว้นะครับจะไม่พลาดคลิปและแนวทางต่างๆทางช่องนะครับ ก็กดติดตามดูแนวพาเพลิน ไว้ด้วยนะครับ แล้วกดถูกใจคลิปนั้นนะครับดูคลิปไหนของทางช่องกดถูกใจคลิปนั้นให้ด้วยนะครับ เอาคลิปนี้เป็นคลิปรัฐบาลนะครับ วันที่ 16 กุมภาพันธ์นะครับ ก็คลิปของทางชนะก็เทียบผลดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นครับ สำหรับคลิปรัฐบาลนะครับใครจะนำไปใช้นะครับ ก็ใช้สำหรับลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับ ใช้สำหรับลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับ ก็แนวทางของทางชนะช่องนะครับก็เทียบผลดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ รัฐบาลนะครับวันที่ 16 กุมภานะครับ ก็ 90 นะครับ เน้น 9 นะครับ ก็กดติดตามแนวพาเพลินด้วยนะครับจะไม่พลาดคลิปและแนวทางต่างๆ ทางช่องนะครับ แล้วกดถูกใจคลิปให้ด้วยนะครับคลิปไหนของทางช่องนะครับ ก็กดถูกใจคลิปให้ด้วยนะครับ คลิปทุกคลิปของทางช่องนะครับ ก็เทียบผลดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ต่อ 90 นะครับ ต่อ 91 นะครับ 93 นะครับ 95 นะครับ 01 นะครับ 03 นะครับ 04 นะครับ แล้วก็ติดให้คู่ 90 ด้วยนะครับ ต่อคลิปที่คลิปของทางช่องนะครับก็เทียบผลดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นครับ เราคิดรัฐบาลนะพัฒนาไม่ใช้นะครับ ก็ใช้สำหรับลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับ ถ้าโฆษณาขึ้นมานะก็รบกวนนะครับอย่ากดปิดอย่ากดข้ามโฆษณานะครับ ก็ดูโฆษณาให้กันด้วยนะครับ